พี่ออยไป ไปพี่ไป ไปพี่ไป ดันไปพี่ดันไปไปต่อเลยเนี่ยเต็มตาเลยพี่ออยแม่งเฮ้ยเต็มหน้าเลย
ทุกงานทุกงาน
ดูดิ
ทุกงาน
พี่ออย
ทุกงาน
ออกแล้วเหรอ ไม่ไม่ทุกคนน่ะกำลังอยากจะไปต่อพี่แต่รอถามก่อนว่าพี่จะไปต่อไหม
ยัง
กล้องติดไหมกล้องมีมีนั่นไหมโคนไหม
มองไม่เห็น
มีกี่โคนไหม
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยพี่ทางเนี้ย
ไม่มีขี้โคลน
เนี่ยกี่โคนติดกล้องไหม
มีแต่ถนนเปล่าๆเลย
หน้าเลนเนี่ย
ไหนดูดิพี่
เราจะไปต่อไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่รู้
เราลองไปก่อนถ้าไม่งั้นก็ถอยกลับ
ไม่มีเลย ไม่มีนะ
ไม่มี
พี่ออยสลัดใส่ปั๊บเลยเมื่อกี้
มาเอาคืนเฮียบ้างไงแม่งตอนตั้งแต่ต้นทริปเลย
เมื่อกี้กำลังเหยียบน้ำใส่กันมา บับบับบับแล้วมันบับยังไงก็ไม่รู้
ต่อไป
เอาไปต่อ
ต่อเลยไปต่อต่อก็ต่อ
ไปพี่
เพิ่งจะเที่ยงเองเพิ่งจะเที่ยง
ผมจะเป็นลมอะผมหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวพาออกพี่อีกนิดนึง ไป
ข้าวก็อยู่ในตัวกลัวอะไร
เติมแอลกอฮอล์เข้าไปก่อน
ไปรถไปวู้